ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาตอบข้อสงสัย ให้กับเกษตรกรทุกท่านเลยนะครับ เพราะว่าเห็นถามมากันเยอะมากเลยว่า ปุ๋ยเราเนี่ยแพงกว่าปุ๋ยเคมี แล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันแพงจริงหรือเปล่า นะครับ แต่หลายท่านเนี่ยบอกถามมากันเยอะมากเลยว่าเออมันแพง ปุ๋ยเรามันแพงไม่กล้าใช้ นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าปุ๋ยเราเนี่ยมันแพงจริงหรือเปล่า อย่างที่คุณคิดหรือเปล่า นะครับ มาดูนะครับ ปุ๋ยเคมีสูตรนะครับ สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ ผมขอยกตัวอย่าง สอง สูตรนะ นะครับ คือสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ กับสูตร สิบห้า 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 นะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ ก่อน ว่าเกษตรกรเนี่ยได้อะไรบ้าง นะครับ สูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ ความหมายของมันก็คือ เอ็น พี เค N ก็คือไนโตรเจน P ก็คือฟอสฟอรัสนะครับ ส่วน K นี่ก็คือโพแทสเซียม นะครับ N ตัวแรกคือ สี่สิบหก ที่เราเห็นนะ ความหมายของไนโตรเจนก็คือช่วยเร่งสีเร่งกลิ่น นะครับทำให้พืชเขียวเลย นะครับ ซึ่งในโลกของปุ๋ยเนี่ย นะครับ ไม่มีอะไรสู้ยูเรียได้เลยนะ ยูเรียเนี่ยถือว่าเขียวมากจริงๆนะครับ ตัวต่อมาก็คือ P คือฟอสฟอรัสนะครับ ฟอสฟอรัสนี่คือช่วยเร่งของอะไรบ้างล่ะนะครับ แน่นอนแหละนะครับ เร่งในส่วนของรากกับดอก นะครับ ดอกราก นะครับ อยากให้มันออกรากเยอะออกดอกเยอะ นะครับ ก็เป็นตัวกลางตัวนี้ก็คือฟอสฟอรัส อย่างสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์นี่ก็เป็นสูตรระเบิดรากนึกออกไหมครับ นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนี่คือ K โพแทสเซียม K โพแทสเซียมนี่คืออะไรนะครับ ตัวนี้เนี่ยช่วยเร่งของผล นะครับ อยากให้ผลใหญ่มีผลออกมาเนี่ยต้องใส่ตัวนี้เข้าไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายของ สี่หกศูนย์ศูนย์ นั่นหมายความว่ามันช่วยเร่งของสีกับกลิ่นแค่อย่างเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในธาตุอาหารหลักรองเสริมเนี่ย มันมีแค่ธาตุอาหารหลักแค่ตัวเดียวคือไนโตรเจน นะครับ ซึ่งเขียวมากเลยแหละ นะครับ แต่ถามว่าพออย่างข้าวเนี่ยมันเขียว หรือว่าต้นพืชเนี่ยมันเขียว เวลาเราเอาข้าวไปขายเนี่ยเขาวัดไหมครับว่าข้าวคุณมีเปอร์เซ็นต์ความเขียวเท่าไหร่ เออ เห็นไหมครับ เขาไม่ได้วัดเปอร์เซ็นต์ความเขียวของข้าวนะครับ เขาวัดตรงที่ว่าเออข้าวคุณมีเปอร์เซ็นต์ความชื้นเท่าไหร่ เม็ดเต็มไหม เปอร์เซ็นต์แป้งดีไหม เม็ดสมบูรณ์ไหม สีออกมาแล้วเม็ดสวยไหม นะครับ เขาวัดกันตรงเม็ดข้าวนะ อย่าเข้าใจผิดนะครับ เกษตรกรเนี่ยหลายท่านนะครับ จะจะห่วงตรงที่ว่า นะครับ อยากให้ข้าวเขียว นะครับ แต่ไม่รู้เลยว่าเออผลผลิตมันจะออกมาเป็นยังไง บางคนเนี่ยเม็ดต้นข้าวเนี่ยเขียวเลยนะ แต่พอเม็ดออกมาเนี่ยรวงลีบ เป็นไหมครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรเนี่ยไม่รู้เลยนะครับ ว่าเออ โดนพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยครับปลูกฝังมาผิดตลอด นะครับ เพราะเนี่ยพอมันเขียวจริงเนี่ยแต่ว่าระบบรากมันไม่ดี ระบบต้นไม่ดีเป็นยังไงล่ะครับ ต้นข้าวก็ล้มครับ เห็นไหมครับ เขียวจริงๆเลย แต่พอเราฝนมาลมมาหรือว่ารวงเริ่มโค้งละ พอโค้งปุ๊บล้มเลย เห็นไหมครับ ตรงนี้แหละมันเป็นที่มานะครับ ว่าเออทำไมข้าวของเราเนี่ยนะครับ ถึงไม่แข็งแรง ก็เพราะว่ามันมีแค่ธาตุอาหารหลักแค่ตัวเดียว นะครับทีนี้เนี่ย สูตร สิบห้า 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 เนี่ย นะครับสูตรเสมอนะสูตรเนี้ยรู้จักกันเลยนะครับเกษตรกรเนี่ยได้อะไรบ้าง นะครับแน่นอนแหละนะครับในปุ๋ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับในปุ๋ยเคมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันมีธาตุอาหารแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบ่งย่อยออกเป็นดังนี้ครับ N ก็คือไนโตรเจนเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ P ฟอสฟอรัสก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ K โพแทสเซียมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ้าวแล้วถามว่าอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปไหนล่ะ แน่นอนแหละครับ อีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็คือสารเติมเต็ม นะครับถามว่าสารเติมเต็มเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะมันก็เป็นพวกโฟมปูนขาวทรายบด นะครับที่มันใส่มา ใส่เพื่อให้ดินมันแน่นนะครับให้โครงสร้างมันเสีย นะครับแน่นอนแหละครับเกษตรกรเนี่ยมีจุดอ่อน ตรงที่ว่านะครับ อันไหนเนี่ยถูกๆแล้วเยอะๆเนี่ยชอบชอบซื้อกัน ไอ้ของแพงๆได้น้อยมาเนี่ยไม่ชอบเลย นะครับทีนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ห่วงคุณภาพสิครับว่าคุณภาพมันดีหรือเปล่า นะครับพอซื้อไปเนี่ยพอไปใช้ไม่เห็นผลอ้าว โทษใครก็ไม่ได้คุณเสือกซื้อเองล่ะ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจตรงนี้นะเกษตรกรมีสิทธิ์เลือกนะครับ หลายคนจะบอกผมไม่มีสิทธิ์เลือกสิ แต่ทุกวันนี้คุณมีสิทธิ์เลือกแล้วนะครับมีปุ๋ยดีอยู่ในมือนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในปุ๋ยห้าสิบกิโลเนี่ยเคมีเนี่ยที่เราถือกันหนักๆนะ มันมีเนื้อปุ๋ยจริงๆแค่ ยี่สิบสองจุดห้า เห็นไหมครับและมันมีธาตุอาหารหลักแค่สามตัวนะ เอ็น พี เค รองกับเสริมครับก็ไม่มี มีแค่ธาตุอาหารหลักสามตัวนะ ถ้าเกิดเขาทำสูตรยี่สิบห้ากิโลมาเนี่ย เขาก็ได้กำไรแล้วนะครับ แต่เขาไม่ได้ทำนะ นะครับเขาทำห้าสิบกิโลมานะครับ เพราะเนี่ยถ้าเกิดเขาทำยี่สิบห้ากิโลเนี่ยเขาก็ได้กำไรแล้วนะ เห็นไหมครับยี่สิบห้ากิโลก็ได้กำไรนะเพราะมันมีเนื้อปุ๋ยจริงแค่ ยี่สิบสองจุดห้า กิโล แต่ที่มันทำห้าสิบมาก็เพราะว่ามันต้องการขายดีไง เอาลองขายปุ๋ยเคมีกระสอบละเจ็ด เจ็ดร้อยกว่าบาทเก้าร้อยเนี่ยแต่เป็นยี่สิบห้ากิโลสิ เป็นไงล่ะครับ เราก็ไม่อยากจะซื้อใช่ไหมล่ะเพราะมันน้อย นะครับเพราะนั้นเนี่ย ราคาต้นทุนปุ๋ยเคมีเนี่ยมันจะต่ำมากเลยนะ นะครับ ต่ำมากเลยนะครับต่ำมากจริงๆ แต่พอราคามันตกมาถึงมือเกษตรกรเนี่ยมันก็จะสูงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนเป็นกระสอบละหกร้อย แปดร้อย เก้าร้อยขึ้นขึ้นลงๆนะฮะ เห็นไหมครับเพราะนั้นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปหมดนะ แต่ปุ๋ยเราเนี่ยนะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตรหกสามสาม เป็นปุ๋ยสูตรหกสามสามจากมูลค้างคาวเพราะมูลค้างคาวมันปลดปล่อยธาตุอาหารได้อีกนะครับ นะครับหกสามสามนี่คือธาตุอาหารหลักนะ นะครับของเราเนี่ยเป็นเนื้อปุ๋ยล้วนๆเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แล้วมีธาตุอาหารหลักรองเสริมครบเลยสิบสามชนิด จากสิบหกชนิดที่พืชต้องการ เห็นไหมครับ มันต่างกันอย่างนี้นะครับ กลับไปดูใหม่ครับของเรายี่สิบห้ากิโลนะเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะครับ ปุ๋ยเคมีเนี่ยนะครับที่ผมบอกตอนแรกเนี่ยนะครับ ห้าสิบกิโลที่เราถือกันหนักๆเนี่ยมันมีเนื้อปุ๋ยจริงๆแค่ ยี่สิบสองจุดห้า กิโลกรัม ในเนื้อปุ๋ยห้าสิบกิโลกรัมที่เราถือหนักๆนะฮะ เห็นไหมครับแล้วมันมีธาตุอาหารหลักแค่สามตัวก็คือ เอ็น พี เค รองกับเสริมไม่มีเพราะนั้นเนี่ยเราต้องใส่ทอสเพิ่ม ต้องเสียตังค่าทอสเพิ่มอีกเห็นไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยปุ๋ยเคมีทำยี่สิบห้ากิโลก็ได้กำไรแล้วนะครับ นะครับแต่ปุ๋ยของเราเนี่ยนะครับยี่สิบห้ากิโลเนี่ยเนื้อปุ๋ยล้วนๆเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม มีธาตุอาหารหลักรองเสริมครบเลยสิบสามชนิดจากสิบหกชนิดที่พืชต้องการ เห็นไหมครับ เพราะนี้เนี่ยถามว่าทำไมปุ๋ยเราเนี่ยมันถึงเหนือกว่าเคมีเยอะ ก็เพราะอย่างนี้นะครับ ถามว่าถ้าเกิดเราใส่ปุ๋ยสูตรมาเยอะๆเนี่ยอย่างสิบห้า สิบห้า สิบห้าเนี่ย นะครับพืชไม่ได้กินหมดไหมแน่นอนแหละมันเป็นแค่ธาตุอาหารหลักแล้วมันเป็นธาตุอาหารหลักเนี่ยนะครับ ที่เป็นกลุ่มของเขาเรียกกลุ่มอนินทรีย์นะครับพอใส่ไปปั๊บก็ย่อยสลายกินได้เลย ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นพวกเคมี นะครับ สมมุติว่าผมเอาข้าวมาวางสิบห้าจานเนี่ย นะครับสิบห้าจานเลยนะต่อหน้าถามว่าเรากินหมดในมื้อเดียวไหม เราก็กินไม่หมดนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับมันก็เหลือตกค้างในดินมันก็ทำให้ดินแข็ง นะครับแต่หกสามสามเนี่ยนะครับที่ผมบอกมาเนี่ยนะครับ หกสามสามนะ มันเป็นสูตรของมูลค้างคาว ที่เราวิจัยมา เพราะฉะนั้นเนี่ยหกสามสามเนี่ยนะครับมันได้มาจากมูลค้างคาวนะ แล้วมูลค้างคาวมันก็สามารถปลดปล่อยธาตุอาหารได้สูงเลย ถ้าเกิดเราเอาปุ๋ยมูลค้างคาวมาแช่น้ำเนี่ยเราจะเห็นเลย มันจะแบ่งชั้นกันชัดเจน แล้วเดี๋ยววิดีโอต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่า เออ ปุ๋ยเรากับปุ๋ยเคมีเนี่ยนะครับ มันมีข้อแตกต่างกันยังไง นะครับวันนี้เนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังแค่ว่าปุ๋ยเราเนี่ยทำไมมันถึง ดีกว่าเคมี หลายคนที่คิดว่ามันแพงเนี่ย นะครับต้องปรับเปลี่ยนแนวคิดแล้วนะ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาใช้กันหมดแล้วนะ ถ้าเกิดเรายังมามัวแต่สงสัยไม่กล้าลองใช้เนี่ย นะครับคุณก็จนไปเถอะครับ เพราะนั้นเนี่ยนะครับอยากให้ลองปรับเปลี่ยนแนวคิดดูนะครับถ้าเกิดเกษตรกรได้ผลผลิตดีผมก็ดีใจด้วยนะครับ ครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ